คดีอาชญากรรมสะเทือนขวัญที่ลงมือโดยผู้กระทำผิด บางรายเมื่อพ้นโทษออกมาได้ก่อเหตุซ้ำซาก สร้างปัญหาให้กับสังคม ที่ผ่านมายังไม่มีกฎหมายที่ใช้ในการควบคุมสอดส่อง และติดตามผู้พ้นโทษได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประชาชนจึงขาดความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรม และการบังคับใช้กฎหมาย
ครับ สืบเนื่องจากการกระทำความผิดนะครับในบางประเภท โดยเฉพาะความผิดเกี่ยวกับเพศ หรือชีวิตร่างกายที่มีการใช้ความรุนแรงเนี่ย มีแนวโน้มที่ผู้กระทำความผิดนะครับจะมากระทำผิดซ้ำ จึงได้มีกฎหมายกำหนดมาตรการในการป้องกันดังกล่าวนะครับ ซึ่งวันนี้ทางกมคนะครับจะได้มาประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับ สาม นาทีกับกมคกับพี่ยุ น้องเนท น้องจ๋าค่ะ น้องจ๋าคะ กฎหมายมาตรการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำในคดีความผิดเกี่ยวกับเพศ หรือที่ใช้ความรุนแรง ใช้กับความผิดกลุ่มใดบ้างคะ
ค่ะกฎหมายฉบับนี้นะคะก็จะใช้เกี่ยวกับคดีสามกลุ่มนะคะตามประมวลกฎหมายอาญาค่ะได้แก่หนึ่งนะคะกฎหมายเกี่ยวกับความผิดทางเพศนะคะเช่นความผิดฐานข่มขืนกระทำชำเรานะคะหรือความผิดฐานอนาจารค่ะ สองค่ะคดีเกี่ยวกับชีวิตและร่างกายเช่นความผิดฐานฆ่าคนตายหรือความผิดฐานทำร้ายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสหรือถึงแก่ความตายค่ะและสามคดีเกี่ยวกับเสรีภาพเช่นความผิดฐานเรียกค่าไถ่ค่ะ
น้องจ๋าคะ น้องเนทคะ กฎหมายฉบับนี้ค่ะ มีมาตรการพิเศษในการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำอย่างไรบ้างคะ และเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างไรบ้างคะ
สำหรับมาตรการนะครับในการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำนะครับมีดังต่อไปนี้ครับมาตรการแรกนะครับคือมาตรการในการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิดนะครับซึ่งอาจจะใช้มาตรการทางการแพทย์หรือว่ามาตรการอื่นใดนะครับซึ่งพนักงานอัยการนะครับจะเป็นผู้ยื่นคำร้องขอต่อศาลในการที่จะขอให้ศาลนะครับมีคำสั่งให้ใช้มาตรการบังคับนะครับในระหว่างที่รับโทษจำคุกอยู่ครับ มาตรการที่สองนะครับคือมาตรการในการเฝ้าระวังนักโทษเด็ดขาดภายหลังพ้นโทษครับเช่นการติดกำไล อี เอ็ม ครับการคุมประพฤติการห้ามเข้าใกล้ผู้เสียหายหรือเข้าเขตกำหนดครับหรือวิธีอื่นๆนะฮะซึ่งศาลอาจกำหนดมาตรการตามที่อัยการร้องขอครับตามที่เห็นสมควรแต่ไม่เกินสิบปีนับแต่วันพ้นโทษครับ และมาตรการที่สามนะครับมาตรการคุมขังภายหลังพ้นโทษครับศาลอาจมีคำสั่งคุมขังหลังพ้นโทษแก่นักโทษตามที่อัยการร้องขอหากมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าจะกระทำความผิดซ้ำและไม่มีมาตรการอื่นใดที่จะป้องกัน โดยมีกำหนดระยะเวลาเพียงเท่าที่จำเป็นครับ ซึ่งต้องไม่เกิน สาม ปีนับแต่วันพ้นโทษครับ
ค่ะมาตรการที่สี่นะคะ มาตรการการคุมขังฉุกเฉินค่ะ ซึ่งการคุมขังฉุกเฉินนี้นะคะ ก็เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ โดยกรณีมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าผู้ถูกเฝ้าระวังจะกระทำผิดซ้ำและมีเหตุฉุกเฉิน หากไม่มีมาตรการอื่นใดที่จะป้องกัน เมื่ออัยการร้องขอศาลอาจสั่งคุมขังฉุกเฉินได้ไม่เกิน เจ็ด วัน นับแต่วันที่ศาลมีคำสั่ง ซึ่งก่อนที่ศาลจะมีคำสั่งคุมขังฉุกเฉินผู้ถูกเฝ้าระวังนะคะ ก็ได้กำหนดให้พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจมีอำนาจจับกุมผู้ถูกเฝ้าระวังตามมาตรา เจ็ดสิบแปด แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา แต่ห้ามควบคุมผู้ถูกจับเกินกว่า สี่สิบแปด ชั่วโมง นับแต่เวลาที่ผู้ถูกจับมาถึงที่ทำการของพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจค่ะ
พี่น้องประชาชนคงได้รับทราบข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ สาระสำคัญของกฎหมายนี้นะครับ ในมาตรการกลไกในการป้องกันไม่มีการกระทำความผิดซ้ำนะครับ ก็ขอให้พวกเราช่วยกันสอดส่องดูแล เพื่อดำเนินการตามมาตรการที่กฎหมายกำหนดไว้ครับ